โอ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน เดินไปดูหน่อย ไม่ for the nature โอ้ย อะไร ก็ไม่มีของนี่ ขึ้นไปด้านบน ว้าว ต้องไปด้านนอกก็ได้นะ
Whoa, this looks like another portal! How did this get here? Please, go alert the mayor. We must figure out what's going on.
อะไร มันใครครับ มันต้องไปไหน เราต้องไปตรงนี้ คุณดู โอเค ไปตรงนี้ โอ้โห Minecraft นี่มันอัปเดตอะไรเยอะแยะครับ เราก็จะไปเล่นเซิร์ฟแบบนี้กันนะครับ โอ้โห น่าสนุกงี้นะ มาเปิดประเดิม Minecraft ครั้งแรกไง จากในคอมมาโทรศัพท์เลย ในคอมก็ปล่อยไป คอมพังไปแล้วครับ จบแล้ว โอ้โห คอมพัง มีอะไรบ้าง มีธนู มี เล่นสกายวอลดีกว่าครับ โซโล่ โอเค มาละ แบ็ค เอา สกายวอล โซโล่ อ๋อ นี่รอ player เราจะไปปลากลัวเล่นกันแล้วครับ อ้าว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไป เก็บของเก็บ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 เอออย่างเงี้ย ในนี้มีอีกกล่อง เก็บให้หมดก่อนเก็บให้หมดก่อนแล้วค่อยดูของใหม่ กางเกง นี่ได้ละ เราต้องขุดเพชรใช่ไหม ขุดเพชรแล้วได้เกาะเพชรโอเค โอเคเราสามารถขุดเพชรขุดทองได้ เชี่ย โอเค กด emerald ไปด้วยโอ้ emerald ได้ของดี เป็นอันนี้ดาบ enchant โอ้ damage ก็แรงอยู่ damage 7เท่าเพชรเลย ไม่เป็นไร นี่ ดาบไม้ติดไฟแล้วก็เอามาตรงนี้ด้วย ปุ๊บเอาขวานเก็บไป อันนี้ตรงนี้ เราเหลือแต่อันนี้ อุ้ย อุ้ยแอปเปิลทองได้ละได้ละ ขวานมาด้วย เป็นทองมาก่อน ธนูไม่มีขอเหล็ก โอ้อะไรนี่ โอ้โหอะไรของมันนี่ โอ้ของ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ตกไปหนึ่งโอ้ ง่ายดาย ฆ่ามันทำไมฆ่ามาก็ตายเด้ครับ โอ้แต่กูใกล้จะตายเหมือนกันนะขอกินได้ปะตอง จัดของกันเออนี่ เอาปลายุสเอ้ย จ้องกูบินแน่ เชี่ยนี่ เชี่ยนี่ โอ้ กระเด็น โอเค นี่มันก็มีของดีอยู่ อันนี้ก็ได้แต่อันนี้ มันมีกล่องแค่นี้เอง แค่นี้เอง เราจะไม่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตายนะ เราไปเลยดิ เราไม่มีของเหมือนกันนะ ของตั้งเยอะเลย กดไป กดไป ไปเจอของดิ ใช่นี่ เกือบ กระเด็นในเฮ้ย โอ้โห ของอะไรแต่อะไร มีแต่อะไร อะโถ โอเค อุ้ย จิบหาย โอ้ โชว์โง่อีก โอ้ยูเดส เอาละครับ วันนี้ผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย นะครับ บาย ลาก่อน